そういえば香織ね、お姉ちゃんになるんだ。早く早く。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเกมเป็นเกณฑ์ สิบแปด บวก ทุกอย่างในเกมนี้เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น หรือจินตนาการสมมติทั้งหมด ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆจากโลกในชีวิตจริง ขอให้ทุกท่านที่รับชมโปรดแยกแยะโลกในเกมและชีวิตจริงให้ออกนะครับ โปรดเล่นแค่ในเกม อย่านำพฤติกรรมใดๆก็ตามในเกมไปปฏิบัติตามกันนะครับ เล่นเพื่อความสนุกและความเพลิดเพลินเท่านั้น ใครที่คิดว่ารับเนื้อหาต่อไปนี้ไม่ไหว ปิดคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผม วันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Lesson นั่นเองนะครับ ซึ่งตัววิดีโอเกมนี้เนี่ยผมเป็นแนวเกมภาพพิกเซลแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้นั่นเองนะครับผมและตัวเกมก็มีเสียงภาพภาษาญี่ปุ่น อย่างที่คนฟังไปข้างต้นของคลิปนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมต้องปิดเรื่องของเสียงพากย์ของนางไว้ตอนนี้ก่อน เพราะว่านางจะคอยพูดอยู่ตลอดเวลาทำให้มันอาจจะขัดเรื่องของการที่ผมจะพูดหรือจะอธิบายของตัวเกมให้ฟังแล้วกันนั่นเองนะครับโอเค เรื่องราวของตัวเกมนี้นะผมจะเกี่ยวกับด้านของหญิงสาวคนนี้ที่มีชื่อว่าคาโอรินั่นเองนะครับผม เธอนั้นนะครับผมจะเป็นคนที่รักพ่อของเธอมากๆเลยนั่นเองครับผมทุกครั้งที่พ่อของเธอเนี่ยทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับผมเธอจะคอยเห็นด้านของพลังคุณพ่อบ่อยๆที่แบบว่าคอยทำงานเหนื่อย แล้วก็เป็นคนที่เธอเนี่ยรักมากๆนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งเธอเนี่ยมาเรียนตามปกติเนี่ยผมโรงเรียนทั่วไป เธอก็มาเจอกับอาจารย์คนหนึ่งก็คือตัวละครเรานั่นเองนะครับผมซึ่งอาจารย์เนี่ยก็มีแผ่นหลังเหมือนกับพ่อของเธอเหมือนที่เธอรักพ่อนั่นเองนะครับผมทำให้เธอเนี่ยเริ่มที่จะมารักเราเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเหมือนที่เธอรักพ่อของเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็เนี่ยควรน่าจะเดากันได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่เธอเนี่ยมาตกหลุมรักเรา และเราก็พามาเธอตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลยกันนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเดาเรื่องราวของตัวเกมกันได้ใช่ไหมครับผมอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยครับผมตัวเกมนี้นี่ครับผมเป็นเกมที่ต้องเล่นแค่ในเกมจบในเกมแล้วกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมเป็นสิ่งที่เออไม่ค่อยเหมาะสมและไม่ค่อยน่าจะน่าทำเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมยังไงก็แนะนำให้ทุกคนเล่นแค่ในเกมจบในเกมแล้วกันเนาะพฤติกรรมในเกมนี้เป็นเรื่องสมมุติเรื่องที่แต่งขึ้นเล่นแค่ในเกมสุขแค่ในเกมพอแล้วกันนั่นเองนะครับผมพฤติกรรมอะไรต่างๆในเกมเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำเนาะนี่ครับผมโอเคระบบของตัวเกมเนี้ยผมเราสามารถที่จะกดด้านของคำสั่งต่างๆได้จากด้านบนเลยนั่นเองครับผมด้านบนจะมีมีด้านของลูกศรตรงนี้อยู่เราสามารถที่จะกดจิ้มเข้าไปได้นะครับและตัวเกมสามารถปรับด้านของภาษาได้มีภาษาอังกฤษญี่ปุ่นเนี่ยครับผมภาษาเกาหลีภาษาจีนนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับเสียงด้านของเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ได้นั่นเองนะครับผมโอเคส่วนต่อมาเนี่ยผมตัวเกมสามารถที่จะกดด้านของคำสั่งด้านขวาได้ซึ่งผมต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นิดนึงเนาะเป็นเรื่องของคำสั่งสี่คำสั่งนั่นเองนะครับเราจะใช้ด้านของวาจาหรือว่าใช้ด้านของมือหรือว่าใช้ด้านของส่วนต่างๆของร่างกายส่วนไหนบ้างนั่นเองเนี่ยผมมีด้านของท่วงท่าอะไรบ้างก็ลองกดดูเองสำหรับสี่ปุ่มนี้แล้วกันนั่นเองเนี่ยผมขออนุญาตไม่ไปยุ่งกับมันแล้วกันนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าฉากเป็นยังไงก็ลองลงไปที่ตัวเองแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนด้านซ้ายนี้เนี่ยผมจะมีด้านของเหมือนเป็นปุ่มมือถือเราสามารถที่กดได้นั่นเองนะครับตรงนี้เลยเราสามารถที่จะเปลี่ยนด้านของเสื้อผ้าของนางได้เช่นว่าเป็นด้านของเสื้อผ้าสีเหลืองนี่ครับผมหรือว่าจะเป็นสีชมพูนี่ครับผมหรือเป็นสีฟ้าสีเขียวก็ได้ปรับได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะกับเสื้อผ้านั่นเองนะครับแล้วสามารถอันที่สองนี้เป็นการปิดด้านของข้อความในล็อกที่นางจะพูดด้วยเองนะครับผมใครจะปิดไว้หรือไม่ปิดก็ได้นั่นเองนะฮะส่วนอันที่สามกับที่สี่นี้เนี่ยผมซึ่งผมก็ลงงงมากตอนแรกว่ามันกดแล้วได้อะไร อันที่สามนี่คือเป็นการที่แบบว่าเปลี่ยนสภาพจิตใจของนางนั่นเองนะครับผมเพราะปกติแล้วเนี่ยพอเราทำเรื่องอย่างว่ากับนางไปเรื่อยๆเนี่ยนางก็จะมีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างจะมืดมนแล้วก็ หม่นหมองขึ้นเรื่อยๆหรือไม่ก็มีความสุขมากจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผมเราสามารถที่จะ reset เรื่องของเอ่อค่าอารมณ์ของนางได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับผมกดที่สามปุ๊บเนี่ยนางก็จะกลับมาเป็นค่าอารมณ์เริ่มต้นตรงนี้นั่นเองนะครับผมส่วนที่สี่นี้คืออะไรนะผมที่สี่นี้คือเป็นการเช็ดคราบทั้งหมดนั่นเองนะครับผมเป็นการทำความสะอาดร่างกายเช็ดเบาะเช็ดอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมทำให้ร่างกายของเธอสะอาดหมดจดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นสำหรับสี่ปุ่มด้านซ้ายล่างตรงนี้นั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาด้านล่างอันนี้เป็นเรื่องของปุ่มเหมือนการกดออกเนาะอันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอเนาะสามารถที่จะเป็นแบบว่าคำสั่งขึ้นการถ่ายวิดีโอได้นั่นเองนะครับผมเออมานี้การสำหรับเรื่องราวภายในเกมจะเป็นยังไงหรือว่าเรื่องอย่างว่ามีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกไหมก็ลองเล่นดูตัวเองแล้วกันเนาะตัวเกมนี้มีขนาดไฟล์ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมกนั่นเองนะครับผมและตัวเกมนี้ได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็บน Android เลยนั่นเองครับตัวเกมเป็นไฟล์ เอ พี เค เลยนะโหลดติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเพิ่มเลยนั่นเองนะครับแค่เคลียร์พื้นที่พอขนาดตัวเกมแล้วก็โหลดติดตั้งเล่นในสายบนมือถือนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะใครลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter หรือมาที่ Discord ของผมได้เลยนั่นเองครับหรือไม่ก็เว็บไซต์ของผมเนาะเกมที่เอ่อหกร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมหกสองหนึ่งเนาะนั่นเองนะครับผมใครสนใจสามารถโหลดวิดีโอในเกมนี้มาเล่นได้เลยนั่นเองนะครับโอเคหากใครชอบดูเกมนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นไงต่อไปติดตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคุณชอบวิดีโอเกมนี้กันนะครับผมไปเลยครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป